สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนล็อตใหญ่ทิ้งทวน 18 โอน 200,000 กลุ่มปกติ 19 โอน 700,000 กลุ่มแก้บัญชี 20 โอน 4.7 แสน กลุ่มโดนตัดสิทธิ์ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเราไม่ทิ้งกันโอน 5,000 บาททิ้งทวนล็อตใหญ่ 1.4 ล้านคน กระทรวงการคลังเปิดเผยเตรียมโอนเงินเยียวยา 5,000 บาททิ้งทวนล็อตใหญ่ 1.4 ล้านคนในสัปดาห์หน้า ส่วนกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านคนจ่ายให้รวดเดียว 3 เดือน นายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังเตรียมโอนเงินกลุ่มอาชีพอิสระ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนล็อตใหญ่ รอบสุดท้ายในช่วงสัปดาห์หน้าอีก 1.4 ล้านคน แบ่งเป็นวันจันทร์ที่ 18 พฤษภาคม โอนเงินกว่า 200,000 คนนี่คือกลุ่มปกตินะครับแล้วก็ส่วนวันอังคารที่ 19 พฤษภาคมโอนเงินกว่า 700,000 คนเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเลขที่บัญชี ล่าสุดมีการไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้ว รวมแล้ววันจันทร์และอังคารจะโอนเงินให้ประมาณ 1 ล้านคนส่วนวันพุธที่ 20 พฤษภาคมอีกกว่า 400,000 คนเป็นกลุ่มเกษตรกรที่มีปัญหาฐานข้อมูลกับกระทรวงเกษตรก่อนหน้านี้ ตรงนี้เป็นโอนเงินรอบใหญ่สุด หลังจากนั้นอาจจะมีเก็บตกบ้างแต่คงเหลือไม่มากนี่นะครับหลังจากชุดนี้แล้วก็คือคงโอนแบบกระปิดกระปอยแล้วนะครับหรือไม่ก็โอนรายเก่าๆนะครับรายใหม่คงไม่มีเยอะๆแบบนี้แล้วนะครับสำหรับกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านคนเพราะมีปัญหาบัตรประชาชนขณะนี้เข้าไปดูแล้วหากใครผ่านเกณฑ์กระทรวงการคลังพร้อมโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนทันทีโดยไม่จำเป็นต้องยื่นเรื่องร้องเรียนใดๆเพราะขณะนี้กระทรวงการคลังเจอตัวตนแล้วและจะพิจารณาให้ในช่วงสัปดาห์หน้า ทั้งนี้ประชาชนมีปัญหาเรื่องเงินเยียวยาขณะนี้ศูนย์รับเรื่องที่กรมประชาสัมพันธ์และกระทรวงการคลังปิดแล้วโดยสามารถไปร้องเรียนสาขาของแบงก์รัฐ 3 แห่งคือธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรรวมถึงธนาคารกรุงไทย ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 29 พฤษภาคมเป็นต้นไป นี่นะครับกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ 1.7 ล้านคน เขาบอกไม่จำเป็นต้องยื่นเรื่องร้องเรียนใดๆ แต่ผมแนะนำให้ไปยื่นน่าจะดีกว่านะครับรัดกุมกว่าดีกว่าเราประมาทนะครับเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเราจะไม่มีหลักฐานอะไรนะครับถ้าเราไปยื่นไว้เรายังมีหลักฐานนะครับว่าเรามีการมาลงทะเบียนไว้จริงนะครับถึงแม้จะลงไม่สำเร็จก็ตามข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ